มีร้านก๋วยเตี๋ยวใจดีร้านหนึ่งในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ฮะเห็นตอนนี้หลายคนได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้า
ค่ะ โอ้จริง ๆ นะ
ก็เลยลดราคาบอกแบบนี้ว่ากำตังไปซาวบาท
อา
รู้จักไหมซาวบาท
ซาวบาท ยี่สิบบาท
อ่า
แน่ ต้องอยู่เหนือแน่นอนเลย <chuckles> แหม
แสดงว่ามีหนุ่มเหนือมาจีบเลยรู้นะฮะ ถือเงิน ยี่สิบบาทก็สามารถทานจนอิ่มได้ครับอ่ะไปกันเลยครับไปดูร้านก๋วยเตี๋ยวใจดีร้านนี้นะครับเรียกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวตาไก่ครับเป็นร้านเด็ดร้านดังที่คนเชียงใหม่ฮะแวะไปอุดหนุนกันนะครับจากตอนแรกเนี่ยเปิดขายในราคาชามละ
ค่ะ อืม
สี่สิบบาทนะฮะ
อามันก็ราคาปกตินะ
ก็ปกตินะก็ไม่ได้แพงอะไรแล้วนะฮะพอเจอนี่ฮะผลกระทบไวรัสโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดรอบใหม่นี้เจ้าของร้านก็เลยสงสารพี่น้องประชาชนนะแถมเจ้าของร้านก็ใจดีด้วยลดราคาครับเหลือเพียงชามละ
ค่ะ โอ้นี่ไง
ยี่สิบ บาทนะ
นี่คือราคาเดิมเขาเออ
เดิมสี่สิบ ก็ลดเหลือ ยี่สิบ เอาใจเนี่ยคนตกงานคนว่างงานนะฮะและที่สำคัญไปกว่านั้นอะไรรู้ไหมครับ
ค่ะ
ใครร่วมโครงการคนละครึ่ง
ได้ไหม
ได้ครับมีป้ายติดหน้าร้านอย่างชัดเจน
อุ๊ยจ่าย จ่าย สิบ บาทเองเหรอโอ้โฮ
จ่ายจ่ายสิบบาทนี่นะโอ
ถูก้มาก
ยอิ่มอิ่มไปเลยนะครับซึ่งเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวตาไก่บอกแบบนี้ครับว่าเนี่ยตอนนี้ก็สงสารพี่น้องประชาชนใช่ไหมได้รับผลกระทบจากโควิดและที่สำคัญเนี่ยรสชาติก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยด้วยเป็นสูตรของครอบครัวในพื้นที่จังหวัดลำปางครับรสชาติเข้มข้นกลมกล่อมนะฮะโดยเฉพาะลูกชิ้นหมูที่ใครได้ลองต้องติดอกติดใจครับเพราะทางร้านทำเองฮะหนึ่งชามนะจะมีลูกชิ้นห้าลูกนะครับขายในราคาชามละ
อืม
ยี่สิบ บาทแต่ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูหมักหรือว่าก๋วยเตี๋ยวหมูบดนะฮะจะขายอยู่ที่ราคาชามละ
ค่ะ
สี่สิบห้า บาทนะครับนอกจากรสชาติเนี่ยจะถูกปากแล้วราคาก็ยังถูกแล้วก็เป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบโควิดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้และที่สำคัญอย่างที่พี่บอกไปเมื่อสักครู่อะไรรู้ไหม
อะไรคะ
คนละครึ่งไงเออร่วมโครงการคนละครึ่งไง
เอออาถ้ามีคนละครึ่งเนี่ยถูกเข้าไปอีกนะ
ยี่สิบก็เหลือสิบบาทเนี่ยถ้าสิบบาทนี่ลดได้อีกไหม
โอ้โฮ
หรือว่าให้ไปเถอะนะ
ให้ไปเถอะเนาะ
เออให้ไปเถอะขนาดนี้ก็ถูกแล้วแถมยังใจดีอีกด้วยนะครับใครอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับตอนเที่ยงไม่รู้จะไปที่ไหนครับไปร้านก๋วยเตี๋ยวตาไก่ร้านนี้ได้ครับอยู่แถวถนนศรีดอนชัยติดกับวัดพวกช้างนี่นะฮะไปหาได้ง่ายร้านอยู่ตั้งเนี่ยชัดเจนนะ
อา โอ้โฮ ยี่สิบ บาท คือลดราคาลง แต่ปริมาณดูไม่ลดลงนะ
ครับ
อิ่มได้เลยนะคะ
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ